ดูเบื้องหลังการไลฟ์สดนะครับผม
โรงเรียนสวงวิทยาคม ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านเข้าสู่การประชุมผู้ปกครอง
เปิดแล้วนะ
ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 ครับ/1 นางสาวสุภารัตน์สว่างภพนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1
ผู้ปกครองมาเยอะมากๆครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผม
พวกเราก็ภาคภูมิใจที่ได้มาเรียนที่นี่ เพราะเรามี
ผู้บริหารนายชูศักดิ์มะปราง ผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคม และนางนาฏระพีระยศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคม ท่านทั้งสองเอาใจใส่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี
ทางการศึกษาจำนวน 24 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 285 คน
วีพาผลนะคะ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการนะคะ ในด้านงานวิชาการของเราได้มีการวางแผนงาน และก็นำแผนงานที่เราได้วางไว้นี้ ไปใช้ในการบริหารงานวิชาการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งเราได้ส่งเสริมให้คุณครูได้มีนวัตเนตรนารีนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีการส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรม การถ่ายทำวิดีโอ กิจกรรม To be number one กิจกรรมหลากหลายเหล่านี้เราส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน ว่านักเรียนมีความสนใจตรงไหนด้านไหน และเราก็ให้นักเรียนมีส่วนร่วมทุกคนนะคะ เราเน้นที่ศักยภาพของนักเรียนว่านักเรียนสามารถที่จะดึงศักยภาพของตัว
คุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้มานิเทศกำกับติดตามเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ปรึกษาอย่างดีเลยครับผม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
นำไปใช้ปรับปรุง นะคะหัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคลนะคะในการดำเนินงานนะคะ
สวยงามมากๆครับ
การบริหารงานบุคคลของโรงเรียนนะคะ ก็ได้เริ่มนะคะ เข้ามาแนะนำในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการวางแผนอัตรากำลังนะคะ ในการพัฒนาบุคลากรนวัตกรรมนะคะ ที่ให้ทุกโรงเรียนนะคะ มีครู1ปี1นวัตกรรมนะคะ แล้วก็มีของคณะกรรมการนะคะ มาปรับปรุงพัฒนานะคะ แล้วก็ภาพทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จะเป็นการส่งผลนะคะ ในการดำเนินงานของโรงเรียนนะคะ ให้ดีดียิ่งขึ้นแล้วก็ตอบสนองนโยบายมูลที่จะนำไปพัฒนางานต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผมนายมงคลชัยนวลนะครับเป็นตัวแทนของ ตั้งแต่งานแรกคืองานธุรการนะครับซึ่งธุรการโรงเรียนสุริยคมนั้นใช้ระบบออนไลน์ได้อย่างมีความสุขนะครับในการบริหารการจัดการนะครับ
หายใจด้วยนะอย่าเกรงมากนะ
งานที่สองก็คืองาน บริการทางสถานที่และสิ่งแวดล้อมนะครับก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของสุริยคมนะครับในเรื่องของการทำ กิจกรรมเรื่องของความสะอาดนะครับมีความสุขในการเรียนการสอนนะครับทั้งครูทั้งนักเรียนนะครับเราโรงเรียนขนาดกลางนะครับครูกับนักเรียนนั้น รู้จักกันดีสนิทสนมกันแล้วก็สามารถร่วมกิจกรรมได้อย่างมีความสุขมากนะครับ งานสุดท้ายของเราก็คืองานชุมชนและก็ภาคีเครือข่ายนะครับโรงเรียนสุริยคมนะครับกับชุมชนนั้นเรามีโอกาสนะครับพบปะช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอดนะครับทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าป่านะครับ ทุกครั้งที่เราจัดกิจกรรมนะครับตั้งแต่สร้างโดม
เพชรเพชร เพชร
นะครับและรอบสุดท้ายเมื่อกี้นะครับที่เป็นทุนรับส่งนะครับเราก็
เพชรคุยได้มุมสูงลูกขึ้นไปข้างบนภาพรวมทั้งหมดด้วยเด้อ
สามารถประสบความสำเร็จได้ในการทดสอบกับชุมชนนะครับโดยได้
ถ่ายรวมทั้งหมดเลย ข้างหน้าลูกข้างๆ
มูลค่าประมาณล้านขึ้นต้นๆนะครับเพื่อ ใช้ในการบริหารจัดการเรื่องของกิจกรรมของโรงเรียนนะครับนี่คือชุมชนภาคีเครือข่ายของสุริยคมครับผมขอบคุณมากครับ
สั้นวัยใสหัวใจวิถีพุทธ เรื่องจิตอาสาโครงการโรงเรียนวิถีพุทธประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
พระเอกที่นี่โอ้เด้
งั้นผอ.ก็ต้องขอขอบใจทีมอย่างมากเช่นเดียวกันที่จะได้มาช่วยกันขับเคลื่อนโรงเรียนของเรา
พวกเราทุกคนมีความสุขมากๆที่ได้มาเรียนที่นี่ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
คุณครูนิรันดาสะสมและนักเรียนได้รับรางวัลระดับประเทศ
กล้อง
รายการผลงานสื่อสร้างสรรค์โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ
กล้อง ยังไงครับแม่ เด็กเรียนครับเด็กเรียน
ผลการเรียนเฉลี่ย 3.85 6. เด็กหญิงณัฐนิชาจันทิพย์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/2 ผลการเรียนเฉลี่ย 3.94 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
แจ้งแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียน ความก้าวหน้าทางการจัดการศึกษา มีการเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการให้ข้อเสนอแนะ
มาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย มันก็เป็นก้อนใหญ่ๆ กับทางโรงเรียนได้
เดี๋ยวผมมาแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูป
รับทราบ
ให้ดีก่อน
เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ
ถ่ายกล้องเดี๋ยว
หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล คุณครูที่ปรึกษา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 คุณครูกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ คุณครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1 คุณครูจาริยาวดีคำแสน คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2 คุณครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 คุณครูกาญจนาสันทาสุนัย คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
คำว่าสายคือสายหลังจากที่ธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ขึ้นสู่ยอดเสาเราก็ประมาณ8:10 น.ครับ8 นาฬิกาตรงเนี่ยนักเรียนก็จะเตรียมพร้อมในการเข้าแถวเคารพธงชาติแล้วที่โดมแห่งนี้